ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย กดนะเด็กกดไลค์ครับ อ่า ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย Let's go พูดอะไรนักหนาเนี่ยอ๋อไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกม เกมอะไรนะ จำชื่อช่องไม่ได้ แต่ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าผมจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้แล้วผมไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วเลยจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพูดชื่อช่องตัวเองนะเพราะผมจำคลิปไม่ได้ โอเคนะครับคำเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ วันนี้เนี่ยจะมาพาดูความสามารถของแซนครับว่ามีอะไรบ้างครับ ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะครับ แค่ผมจะมาพูดเฉยๆว่าแซนมันสามารถทำอะไรได้มั่งครับ คนรู้กันหมดแล้วแหละว่าปล่อยพวกอะไรพวกนี้เออนั่นแหละ ผมก็รู้นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักแซนแล้วก็รู้ความสามารถมันหมดแล้ว แต่วันนี้เราจะมาพาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง แล้วมันจะโหดกันแค่ไหนระหว่างความสามารถแซนครับเราอ่ะ แล้วเราก็จะไปดูกันเลยนะเพื่อไม่เสียเวลา แล้วใครที่ยังไม่กดไลค์ช่วยกดให้ด้วย เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ โอเค ไปดูกันเลยไปเลยเราก็จะเปิดคลิปโดยวิธีนี้ วิธีการเปิดคลิปแบบใหม่ เฮ้ยโฆษณา เอาใหม่ครับเมื่อกี้นั้นเปิดคลิปไม่สวยเลย มา เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ต้องเปิด คราวนี้ต้องเปิดคลิปให้มันดูระทึกริกระทึกซะหน่อย โอเคโฆษณาบ้าเอา สามสองหนึ่ง เอ้ยปิดคลิปสุดๆไป แล้วก็ ปูม ปิดคลิปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไอ้เปิดคลิปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ไปเราไปดูความสามารถของแซนกันเลยว่าจะมีตัวว่าจะมีความสามารถอะไรพิเศษบ้าง ก็ไปดูกันเลยไปเลยอันดับแรก ความสามารถที่หนึ่งการควบคุมดวงใจ ซึ่งการของความสามารถควบคุมดวงใจของแซนเนี่ยคือ การที่แบบควบคุมดวงใจฟลิกอ่ะเออให้แบบ เป็นดวงใจสีฟ้าโอ้โฆษณาใหม่อีกแล้วขัดขวางเลยตั้งนานวะเนี่ยโอเคผมตัดโอเคผมตัดตอนที่โฆษณาไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ผมเหมือนเห็นอะไรบางอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีๆก็ว้ามาเอ้าแล้วก็หายเฮ้ยเอาหายเอ้าน่าจะเป็นบั๊กนะครับไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ มาดูความสามารถของ ต่อไปของแซนเลยดีกว่า เอ้ยไม่ได้ยังพูดไม่จบ เอ้ยเอ้ยจะต่อทำไมเนี่ย ซึ่ง ถ้าแซนควบคุมดวงใจฟิกเนี่ย ฟิกจะไม่สามารถ เดินไปไหนได้เลยนะครับ ก็เดินได้นั่นแหละ แต่ว่าจะเดิน แต่ว่า จะไม่สามารถเคลื่อนที่ อะไรสักอย่างหนึ่งได้ แต่ก็เดินได้แหละ แล้วก็มีแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับ ต่อไปไปดูความสามารถต่อไปเลย ความสามารถต่อมานะครับ ก็คือการ ปล่อยกระดูกนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็นี่มันมายคราฟอะเนาะ กระดูกเลยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ผมก็ทำเป็นกระดูกเลยแล้วครับ ซึ่งการปล่อยกระดูกของแซนก็เป็นความสามารถหลักของแซนเลย โอ้โหโฆษณามาอีกแล้ว ตัดก่อนตัดก่อนตัด
เรื่องสวยทำไมต้องเยอะใน
อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้โฆษณามาครับ ผมข้ามไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เออ นี่จะเป็นความสามารถหลักของแซนเลยนะครับ ซึ่ง กรงกระดูกเนี่ยก็จะทำความเสียหายได้แค่หนึ่งนะครับ หนึ่ง อาจจะมากกว่าหนึ่งก็ได้นะครับ มันมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วแหละ ยังไงก็ต้องมากกว่าหนึ่งอะ ไป ไปดู ความสามารถสุดท้ายของ เอ้ย ไปดูความสามารถต่อไปของแซนกันเลยนะครับ ดูกันเลย ความสามารถต่อมา มาอีกแล้วนะ ซึ่งความสามารถต่อ มาก็คือ Gaster Blaster ซึ่งความสามารถหลักๆของแซนแต่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็ใช้ มากอยู่พอสมควรนะครับ แต่กระดูกใช้เยอะกว่านะ กระดูกใช้เยอะกว่า Gaster Blaster นะครับ ซึ่งก็ สามารถปล่อยลำแสงสี อะไรนะ สามารถปล่อยลำแสงได้นะครับ ซึ่ง เอ่อ Gaster Blaster พลังโจมตีก็ดักดวงอยู่นะครับผม ซึ่งมันก็เยอะพอสมควรนะครับ ว่าแต่น้องไก่ทำอะไรตรงนู้นสวัสดีน้องไก่สวัสดี สวัสดี ไปไหนอะ อ๋อ ปล่อยเขาไปนะครับ ให้เขาไปหาพ่อแม่เขา เออโอเค Gaster Blaster ก็จะมีเท่านี้แหละ ต่อไปไปดูอันสุดท้ายกันเลย ไป let's go ความสามารถต่อมาก็คือ เออ ตาสีฟ้าครับ นี่ครับ ตาสีฟ้าครับ ก็จะทำให้แซนนั้นโจมตีหนักขึ้นนะครับ อ่า โจมตีหนักขึ้นอยู่นิดนึงครับ ไปดูความสามารถต่อไปกันเลย ความสามารถต่อมาก็คือกระดูกสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นกระดูกที่ต้องขยับนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องเป็นกระดูกที่อยู่นิ่งๆครับ เช่นแซน โอ้โฆษณามาอีกแล้ว ปิดก่อน ปิดก่อน อืม ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ครับ เช่นแซนปล่อยกระดูกสีฟ้าไม่ใช่ปะ แล้วก็ไม่ต้องทำแล้ว อยู่นิ่งๆ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะ แต่ถ้าแซนปล่อยกระดูกสีฟ้าเมื่อไหร่ แล้วเราขยับแบบนี้ มันก็จะเจ็บนะครับ โอเค ไปดู อันต่อมาเลยนะครับ ต่อไปความสามารถสุดท้ายนะครับ ก็คือการหลบนะครับ ซึ่งการหลบครับตอนที่เราจะฟันแซนนะครับแต่แซนจะหลบแล้วก็จะมีคำขึ้นมาว่า miss นั่นเองครับ ซึ่งการหลบนะครับก็จะ ถ้าแซนหลบไปมาครับแซนก็จะเริ่มเหนื่อยขึ้นมานะครับ แล้วพอไปถึงการโจมตีครั้งสุดท้ายที่แซนจะถูกเราฆ่าก็คือ เราครับ ถ้าเราโจมตีไปครั้งหนึ่งแซนก็จะหลบครับแต่อยู่ดีๆมันก็จะเกิดการโจมตีอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าใครโจมตีให้นะครับ มาความสามารถของแซนก็จะมีประมาณนี้ไปทวนกี่รอบควบคุมดวงใจกระดูกเกสเตอร์บัตเตอร์ โคตาสีฟ้า กระดูกสีฟ้าแล้วก็การหลบซึ่ง ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับมา เราจะมา ปิดฉากคลิป ด้วยสุด้วยความ สวยงามและไม่ธรรมดาเลยก็คือการทำแบบนี้นะอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอีกแล้ววะ ฮะ เราจะทำเป็นแบบนี้ อันนี้น้องผมพูดนะครับ น้องผมเป็นคนพูดเองจะมาปิดฉากด้วยความสวยงามเลย อันนี้ ปิดฉากด้วยความสามารถสวยงามคืออะไรรู้ป่ะเนี่ยเนี่ยไฟมันจะวิบวับใช่ป่ะ เออเหมาะที่จะเอามาทำเป็น intro มากเลยนะงั้น ผมจะทำ intro แบบนี้ดีกว่า เออ เหมาะที่จะมาทำ intro มากเลยนะ มันเหมาะมาก แล้วหนึ่งนะขอ night vision ก่อน โอ้ไม่สวยงามหรอกแต่มาทำเป็น intro ได้เลยนะเนี่ยระเบิดใต้น้ำมืดอ่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ปิดให้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมลาก่อน